ตอนนอนเนี่ยการวางใจเนี่ยสำคัญ ถ้าเราไปวางใจว่าเราจะนอนให้มันหลับนะ สมองมันเกิดความติดขัดแล้วนะ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันนอนไม่พอหรอกแต่ถ้าเราวางใจให้ถูกก็คือมันจะหลับก็ช่างไม่หลับก็ช่างเราก็อยู่กับสภาวะไปให้สังเกตมันอยู่ได้เรามันจะอยู่กับสภาวะธรรมแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะหลับไปเอง การวางใจสำหรับการนอนที่ถูกต้องนะ อย่าไปคาดหวังว่าเราจะนอนหลับ ถ้าเราคาดหวังว่าเราจะนอนให้หลับแล้วมันไม่หลับนะมันจะเครียดไอ้ความเครียดนั้นมันเกิดจากการติดขัดของสมองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการวางใจมันใช้ได้ในทุกเรื่องในชีวิตของเราเลย เวลานอนเนี่ยอย่าไปคาดหวังเราก็นอนภาวนาไปแช่กับความรู้สึกตัวไป หลับไม่หลับก็ช่างให้สังเกตถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง ตื่นมาก็รู้สึกตัวต่อนั่นเองถึงแม้มันจะหลับหลับตื่นตื่นบ้างสังเกตเช้ามันก็ไม่เพลียนะเพราะว่าเราอยู่กับสภาวะธรรมคลื่นสมองมันจะเป็นคลื่นแบบปานีตคลื่นที่มันปานีตนั่นเองนะ